นัดแรกแล้วก็เปิดเป็นแฮตทริกมาเลยเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็นแฮตทริกแรกตั้งแต่เล่นฟุตบอลอาชีพมาครับแล้วก็ของทีมชาติครับ ก็ครึ่งแรกเราเร่งจังหวะมากเกินไปครับครึ่งแรกเราทำได้ไม่ดีครับแต่ ครึ่งหลังเราก็ได้ปรับแผนการเล่นใหม่ครับ แล้วก็ทำได้ดีขึ้นครับ แล้วก็ มีประตูครับครับผม ตอนนี้เราก็ประมาททีมไม่ได้ครับ เราก็ต้องแบบว่าเตรียมแผนเพื่อรับมือสิงคโปร์ครับครับผม
นี่ครับเขามองข้ามช็อตนัดชิงอยากเจอ อยากเจออินโด
ก็ เจอใครก็ได้ครับ แต่เราแบบ ก็ต้อง ไปทีละแมตช์ครับครับผมว่าจะเจอใครก็เจอได้
ในเกมนัดชิงกับอินโดคราวที่แล้วยังอยู่เรามองว่าถ้าเจอกันอีกครั้งเป็นยังไง
มันก็อยู่ในใจครับเพราะตอนนั้นก็อยากได้แชมป์เหมือนกันครับ แต่เราทำไม่ได้ครับ
แล้วเจอกันอีกครั้ง
เจออีกครั้งก็ได้ครับ เพราะ ถ้าต้องเจอก็ต้องเจอครับเพราะว่ามันเราก็อยากได้แชมป์ด้วยในบ้านเราครับเราก็ต้องเอาครับ เป้าหมายแรกก็คือ เหรียญทองครับ แต่ ถ้า ได้ดาวซัลโวก็ ให้เป็นโบนัสไปอีกแบบ